สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Piccolo Super Hero ครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่
พิคโคโล
มันดีไม่พอใช่ไหม
และเป็นหน้าตาแบบมั่นใจนะครั้งนี้
ไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
ยิ้มมั่นใจ
ก็เจ็บกลับมาทุกที
รองเท้าเหมือนจะเปลี่ยนใหม่แฮะ มาคุณพิคโคโลครับ ยืนง่ายนะ ยืนง่ายอยู่
ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
ก้มหน้าครับ
สนใจ
เงยหน้า
มีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียง
อืม หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนได้รอบไหม หมุน หมุนได้รอบ หลุดด้วย หมุนรอบแล้วหมุนด้วย หลุดด้วย ที่กลัวก็คือกลัวเข่าเขานะครับ ไอ้จุดตะงอยเนี่ย น่าจะหักง่าย
ขอแค่ใคร
กางแขนครับ
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
อืม เก็บสีไม่ค่อยดีเลยดูดิ
อยากพบสักที
ตรงนี้ด้วย เหมือนจะเป็นงานเร่ง งานร้อน นี่ขาวๆ ตรงจักรแลเนี่ย ข้างในเนี่ย อืม กางแขนได้เท่านี้ครับ ข้อศอกครับ มือก็เก็บไม่เรียบร้อยดู ดูดู อ่ะ ข้อศอก ไบเซปฮะ หมุนได้ ข้อมือ อ่า พื้นฐานนะ น่าจะเช็ดเหงื่อตัวเองถึงไหมอ๋อถึงถึงก้มหัวมาใส่นี่ถึงเลย อืม โอเค งั้นลองก้มตัวครับ ก้มตัวนี้หลังเปิดเลยนะ ดูดิ หลังเปิดเลย และเอนตัว นู่น อืมฮึ เอี้ยวซ้ายอะ เอี้ยวขวา อ่ะ เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวานี่พอดูได้นะฮะ แต่ก็ ก็มีเปิดชายโครงนะ ล้วงไส้กันได้อะ ส่วนตรงแขนเนี่ย มี butterfly joint ที่แบบโหดนะ ง้างออกมาข้างหน้าได้เลยอะ เฮ้ยอย่า เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง ความยืดหยุ่น เข่าครับ อืม เข่า ข้อเท้า ปลายเท้า ในขณะนี้ กางขาครับ หัวที่ได้มาเพิ่มครับ มีหน้าอ้าปาก กับหน้ายิงฟัน มองตรงทั้งคู่นะฮะ มือที่ได้มาเพิ่ม ชูสองนิ้ว เฉพาะมือขวานะ มือปล่อยพลังแบบแบ หนึ่งคู่ แล้วก็มือหงิกอีกคู่หนึ่ง อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว Piccolo Super Hero นะฮะ กับ Piccolo Power of Namek นะ อีกสองหัวนี้ที่ได้มาเพิ่ม ส่วน Power of Namek เนี่ย จะมีหัวที่ไม่ได้ใส่หมวกสามหัว แล้วก็หัวที่ต้องใส่หมวกอีกนี่นะฮะ ส่วนมือ ได้มาเหมือนกันนะครับ เท่ากันเลย ที่ต่างก็คือ สีเล็บ สีเล็บต่างกัน ขาวกับดำ นอกจากนั้น Power of Namek นี่จะมีแขนที่กอดอกให้ แล้วก็แขนขาดให้นะฮะ ผ้าคลุม ข้อแตกต่างระหว่าง super กับ Power of Namek นะ แน่ๆเลยก็แขนคนละสี ผ้าคาดเอว รองเท้า เสื้อนะฮะ ดูที่เสื้อ ตัว super ฮีโร่นี่จะมีความเป็นเสื้อของโงกุลหน่อยนะ ที่เอา แขนเสื้อมาไว้กับไหล่เนี่ย ส่วน Power of Namek ไม่มีนะฮะ เป็นเสื้อแขนกุด สูงเท่าๆกัน สูงเท่ากันเลย แล้วข้างหลังของ Super Hero แกะได้นะฮะ แกะได้ก็ตัว Super Hero ก็ใส่ได้นะ หรือจะแลกหัวกัน โอเค หัวเบ้าเดียวกันนะครับ แขนของตัว Power of Namek ก็ประมาณนี้นะ ก็ ก็ได้เหมือนกัน เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Piccolo Super Hero ครับ Piccolo Power of Namek son goku เลวี่ ไวส์ อาร์ ทู ดี ทู ซี ทรี พี โอ เรด ไคบะ เซโตะ ยามิ ยูกิ เวจิต้า คาเมนไรเดอร์ ซีโร่วัน ไอรอนแมน มาร์ค แปดสิบห้า คลินต์บาตัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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